พี่ดื้อตื่นมาก็เล่นเกมเลยนะคะ ได้แว่น วี อาร์ มาค่ะ แว่นตานี้จะแบบทำให้มองเห็นเหมือนเข้าไปอยู่ในเกมนะคะ ส่วนพี่ยิ้มก็ออกไปไถหิมะนะคะ เพราะว่าช่วงนี้หิมะตกตลอดเลยค่ะ ก็ต้องไถออกเรื่อยๆนะ ถ้าไม่ไถออกมันจะเยอะแล้วมันจะไถยากค่ะ ถ้าพี่ยิ้มอยู่บ้านพี่ยิ้มจะเป็นคนทำนะคะ แต่ถ้าเกิดพี่ยิ้มไม่ได้อยู่บ้านไปทำงาน พ่อปู่ของแม่ดื้อจะเป็นคนทำ เพราะว่าแกก็ไม่รอลูกนะคะ พ่อปู่ของแม่ดื้อแกทำอะไรได้แกทำเลยนะคะ แกไม่ไม่รอให้ลูกมาช่วยค่ะ วันนี้แม่ดื้อก็จะทำอาหารไทยให้พ่อปู่กับแม่ย่าทานนะคะ เพราะว่าทานกับแม่ย่ามาตั้งสามวันแล้วนะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด แม่ดื้อก็เลยทำอาหารไทย เมนูก็จะมีปอเปี๊ยะทอดนะคะ แล้วก็จะมีผัดเนื้อน้ำมันหอย เดี๋ยวแม่ดื้อก็จะทอดปอเปี๊ยะรอไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้แม่ดื้ออีกประมาณครึ่งชั่วโมงจะถึงเวลาที่แม่ดื้อนัด พ่อปู่กับแม่ย่าขึ้นมาทานข้าวนะคะ วันนี้แม่ดื้อก็ทำอาหารทั้งวันเลยค่ะ กระเทียมกระเทียมกับน้ำมันในกระทะแม่ดื้อเทใส่ไว้แล้วนะคะ เตรียมพร้อมที่จะผัดเลยค่ะเมื่อถึงเวลา เดี๋ยวตอนนี้แม่ดื้อก็จะทอดปอเปี๊ยะรอเวลาไปก่อนนะคะ วันนี้แม่ดื้อก็ทอดหมดห้าสิบตัวเลยนะคะ แผ่นปอเปี๊ยะห่อหนึ่งมีห้าสิบแผ่น แม่ดื้อที่แม่ดื้อซื้อมา แม่ดื้อก็ทอดหมดทั้งห้าสิบตัวเลย แล้วก็จะแบ่งให้แม่ย่าเอาลงไปทานข้างล่างด้วยนะคะ เพราะว่ามันอุ่นกับ air fryer ได้นะคะ ก็กรอบอร่อยเหมือนเดิมค่ะ ก็ทอดไปให้หมดเลยให้บ้านเหม็นทีเดียวนะคะ เพราะว่าเวลาทอดของในบ้านเนี่ย กลิ่นมันจะติดบ้านมากๆเลยนะคะ ก็เลยเอาทีเดียวให้มันเหม็นไปทั้งบ้านเลยค่ะ แล้วตอนนี้แม่ดื้อก็ทอดปอเปี๊ยะมาได้สักพักแล้วนะคะ พี่ยิ้มกับพี่ดื้อก็มาขอชิมไปด้วยนะคะ ช่วงคริสต์มาสก็จะทานอาหารฝรั่งเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเช้ากลางวันเย็นแม่ดื้อลงไปทานกับแม่ย่าตลอดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเช้าอาหารเย็นก็มีความรู้สึกเบื่อเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ตามประเพณีเขาเนาะแม่ย่าของแม่ดื้อแกก็เต็มใจทำก็ลงไปทานให้แม่ย่ามีความสุขนะคะ แต่ถ้าโดยส่วนตัวแม่ดื้อชอบกินอาหารไทยมากกว่าค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะคะ พี่ยิ้มก็มาช่วยจัดโต๊ะ อันนี้จะเป็น ชุดที่แม่ดื้อใส่ไฟจัดไฟไว้นะคะ ตัวตัวตัวนี้แม่ดื้อซื้อมานะคะ นอกนั้นที่สามตัวที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นผลงานของพี่ดื้อที่ทำมาจากโรงเรียนอนุบาลนะคะ บางตัวก็จมูกหลุดไปแล้วค่ะ พิมก็กำลังช่วยจัดโต๊ะจัดอะไรนะคะ เพราะว่าใกล้จะถึงเวลาละ เดี๋ยวแม่ดื้อก็จะไปผัดเนื้อแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะลงมือผัดแล้วนะคะนานๆก็จะได้ทำอาหารไทยสักทีนะคะพ่อปู่กับแม่ย่าของแม่ดื้อคือถ้าไม่เชิญมากินเป็นกิจจลักษณะแกจะไม่มายุ่งเลยนะก็แบบเหมือนต่างคนต่างอยู่เลยถึงแม้จะอยู่ในบ้านเดียวกันก็เขาให้อิสระเราเต็มที่เลยนะคะแม่ดื้อไม่ได้ไม่ได้ไปใช้ห้องน้ำร่วมไม่ได้ไปใช้ครัวร่วมเลยนะคะอยากจะกินอะไรก็ทำ ทำเต็มที่เลยแบบอยู่มายี่สิบกว่าปีแม่ดื้อก็ทำทุกอย่างนะถ้าใครตามแม่ดื้อมาทั้งในเฟซทั้งใน YouTube เนี่ยจะเห็นว่าอาหารที่แม่ดื้อทำแต่ละอย่างเนี่ยแม่ดื้อไม่ได้ทำแล้วเกรงใจสามีเกรงใจแม่ย่าเลยนะคะคืออยากกินอะไรแม่ดื้อทำหมดไม่ว่ามันจะเหม็นแค่ไหนเนาะแต่ก็ก็ต้องขอบคุณพ่อปู่กับแม่ย่าแล้วก็สามีนะที่อดทนกับแม่ดื้อมาตลอดเลยอันนี้แม่ดื้อก็ผัดผัดเอ่อผัดเนื้อน้ำมันหอยนะคะ ก็ทำน้ำผัดทำอะไรรอไว้ถึงเวลาก็คือเอาลงกระทะแล้วก็ผัดอย่างเดียวเลยค่ะ อันนี้ก็ปอเปี๊ยะหม้อสุดท้ายแล้วนะคะ เนี่ยค่ะปอเปี๊ยะทั้งหมดที่แม่ดื้อทอดในวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาจานชุดนี้นะคะ กับถ้วยอันนี้ก็ได้แม่ดื้อได้มาตอนแม่ดื้อแต่งงานนะคะ ตอนที่แต่งงานกันก็จะมีคนให้ของขวัญมานะคะ นี่ค่ะปอเปี๊ยะเดี๋ยวนี้จะเตรียมให้ย่านะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วค่ะ ปู่กับย่าก็ขึ้นมาละ เดี๋ยวแม่ดื้อก็จะเอาไปเสิร์ฟแล้วนะคะ ส่วนคนที่สบายที่สุดก็คงไม่พ้นพี่ดื้อนะคะ ไม่มีหน้าที่อะไรเลยค่ะ เล่นเกมแล้วก็มานั่งกินอย่างเดียวเลยค่ะ นอกนั้นก็มีแต่พ่อกับแม่มีแต่ปู่แต่ย่าที่เสิร์ฟที่บริการนะคะ พอทานข้าวเสร็จก็นั่งคุยนั่งกินขนม คือที่นอร์เวย์ก็จะมีขนมเขาเรียก dessert นะคะแม่ดื้อไม่รู้จะพูดว่าไงอะของหวานแล้วกันแม่ดื้อก็เพิ่งจะทำเป็นครั้งแรกนะคะ ปกติก็คือกินแต่ข้าววันนี้ทำ dessert ด้วย อันนี้เป็น riskrem นะคะแม่ดื้อทำครั้งแรกแม่ดื้อกะเออแม่ดื้อกะครีมไม่ถูกมันก็เลยเหลวไปนะคะ ไม่เป็นไรค่ะแต่ครั้งหน้าก็จะรู้แล้ว อันนี้จะให้แม่ยาวลงไปข้างล่างนะคะ ก็เป็นกิจกรรมวันนี้ของแม่ดื้อนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ อันนี้คาราเมลพุดดิ้งค่ะ